สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับฝนแล้วก็รายการ
สวัสดีค่ะ
AU Farm on Air นะคะ วันนี้นะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ ทุกคนห้ามพลาดนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ ก็คือพี่ดาค่ะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรไทยนะคะ เป็นเภสัชกรไทยนะคะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ หรือว่าถ้าท่านใดเนี่ยมีคนในครอบครัวเนี่ยเป็นโรคเบาหวานก็ห้ามพลาดเลยนะคะ โอเค วันนี้มาให้พี่ดานะคะ แนะนำตัวก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสุธาสินีธนกิจสุนทรกูลนะคะเภสัชกรไทยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะพี่ดา
ค่ะ
โรคเบาหวานเนี่ยเกิดจากอะไรคะ
ค่ะ โรคเบาหวานนะคะ เป็นโรคที่เกิดจากความบกพร่องของร่างกายนะคะ
ค่ะ
ในการผลิตอินซูลินได้ไม่เพียงพอ
ค่ะ
หรือไม่สมดุลในการควบคุมน้ำตาลในเลือดอะค่ะ
อืมค่ะแล้วเมื่อเกิดเป็นโรคเบาหวานแล้วอะค่ะจะมีวิธีการกินยังไงบ้างอะคะพี่ดา
ค่ะ ค่ะก็จะมีกลุ่มอาหารที่รับประทานได้แต่จำกัดจำนวนอาหารพวกแป้งข้าวเผือกมัน
อืม
ถั่วเมล็ดแห้งต่างๆก๋วยเตี๋ยวขนมจีนขนมปังมักกะโรนีลดไขมันอาหารนะคะอย่างเช่นขาหมูข้าวมันไก่หมูสามชั้น
อืม ค่ะ
อาหารทอดมันมากๆหรือไขมันมากๆนะคะ ตลอดจนอาหารประเภทไขมันบางจากพืชด้วยนะคะก็จะมีพวก
อืม
กะทิน้ำมันปาล์มนะคะควรใช้น้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันข้าวโพดแล้วก็น้ำมันมะกอกอะค่ะ
อืม อืมแล้วอย่างนี้กลุ่มอาหารที่ห้ามรับประทานเลยอะค่ะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะถ้าเป็นกลุ่มอาหารที่ห้ามรับประทานนะคะก็จะมีน้ำตาลทุกชนิดน้ำผึ้ง
อืม
น้ำตาลจากผลไม้นะคะขนมหวานและขนมเชื่อมต่างๆนะคะเช่นจะมีทองหยิบฝอยทองขนมชั้นลอดช่องสังขยา
อืม
ผลไม้กวนนะคะก็เช่นมะม่วงกวนทุเรียนกวนสับปะรดกวนนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีพวกน้ำหวานต่างๆนะคะ
อืมพวกน้ำอัดลม
ชะน้ำหวานต่างๆแล้วก็น้ำผลไม้อะค่ะยกเว้น
อืม
น้ำมะเขือเทศนมรสหวานรวมทั้งน้ำอัดลมด้วยอะค่ะ
อืม ถ้าอย่างนี้ถ้าเราอยากทานน้ำผลไม้นี่ควรคั้นสดเลยใช่ไหมคะ
ถ้าน้ำผลไม้ก็จะมีน้ำมะเขือเทศเพราะว่า
อืม
น้ำผลไม้เนี่ยบางตัวก็จะมีน้ำตาลสูงใช่
น้ำตาล ผลไม้กล่องตาม drugstore ต่างๆนี่เขาก็ผสมน้ำตาลค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ
ค่อนข้างเยอะค่ะ
ใช่ ก็ถ้าสมมติจะกินก็เลี่ยงให้มาเป็นแบบปั่นทานเอง
ปั่นทานเองแต่ก็ต้องดูผลไม้ด้วยนะคะ
ใช่
อย่างลำไยมันหวานก็ ควรจะหลีกเลี่ยงอะค่ะเพราะมันมีน้ำตาลจากลำไยเยอะอะค่ะ
อืม
ทุเรียนด้วย
ทุเรียนทุเรียนเอามาปั่นประเทศไทย <laughs> อาจจะยังไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าเป็นพวกผลไม้รสเปรี้ยวเช่นส้มพวกฝรั่งก็ทานได้ไหมคะพี่ดา
ส้มกับฝรั่งก็ทานได้อะค่ะใช่
ทานได้เนาะ ก็ต้องดูนะคะถ้าสมมติเราอยากจะทานผลไม้จริงก็เลี่ยงผลไม้รสหวานพวกเงาะพวกลำไยทุเรียนอะไรพวกเนี้ยค่ะก็ควรเลี่ยงเนอะก็ควรทานเป็นผลไม้พวกเบอร์รี่ตระกูลเบอร์รี่อย่างงี้ก็ได้เนอะ
ค่ะ ค่ะ ตระกูลเบอร์รี่ใช่ค่ะเพราะมันมีรสเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ
ใช่ อืมค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะพี่ดาขอสอบถามหน่อยว่าสมุนไพรอะค่ะใกล้ๆตัวเราเนี่ยมีสมุนไพรตัวไหนบ้างไหมคะที่ทานแล้วช่วยลดน้ำตาลในเลือดหรือว่าทำให้อาการเบาหวานเนี่ยดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็จะมีพวกผักพื้นบ้านนะคะก็จะมีมะระขี้นก
อืม
ฟักทองกานพลูแล้วก็จิกนาเป็นต้นนะคะแต่ที่สำคัญก็จะมีอีก2ตัวก็คือ
ค่ะ
เห็ดหลินจือแดงแล้วก็ถั่งเช่าสีทองอะค่ะสามารถช่วยลดน้ำตาลในเลือดทำให้ระบบเลือดสะอาดแล้วก็มีก๊าซออกซิเจนในเลือดเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะคะสมุนไพรสองตัวหลังเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นกระแสเนอะแล้วก็หลายคนเนี่ยทานแล้วก็เห็นผลด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็อย่าลืมไปหากันนะคะไปหามาลองทานกันก็อาจจะวันนี้อาจจะไปตำน้ำพริกนะคะแล้วก็
ค่ะ
<laughs> กินมะระซื้อมะระขี้นกนะคะฟักทองนะคะแล้วก็อะไรอีกนะคะ
ค่ะ การพู
การพ
การพูแล้วก็จิกนาเป็นต้น
ู จิกนานะคะ
การพูนี่ถ้าจะซื้อนี่ก็คือต้องซื้อในร้านขายพวกสมุนไพรไทยนะคะ
ขายยา อ๋อ
มันจะมีร้านขายยาสมุนไพรไทยร้านขายยาสมุนไพรจีน
อืมค่ะก็อย่าลืมไปหากันนะคะแต่ถ้าสมมติว่ามองหาอาหารเสริมนะคะหรือผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะก็อย่าลืมนะคะคอไดเซพัทค่ะซึ่งมีส่วนผสมของเห็ดหลินจือแดงแล้วก็ถั่งเช่าสีทองนะคะทำให้ท่านทุกๆท่านเนี่ยสุขภาพดีค่ะสำหรับเราสองคนวันนี้ต้องลาไปก่อนดีกว่านะคะพี่ดาเราก็ค่อยๆชมนะคะคลิปหน้าค่ะว่าเราจะมีเกร็ดความรู้อะไรนะคะมาบอกท่านผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ